ครับ
สมาชิกเนี่ยเราต้องเลือกเขาเป็นทีมไหมคะ
ก็คือ ในการเลือกตั้งเนี่ยนะครับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็จะได้รับบัตร2ใบเหมือนการเลือกตั้งองค์การบริหารจังหวัดเนี่ยนะครับ แต่ว่า เลือกนายกก็กาได้เบอร์หนึ่งแต่สมาชิกนะครับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกาได้6เบอร์ครับ ก็คือค่อนข้างจะมีความละเอียดมากขึ้นครับ
นั่นหมายความว่าการที่จะเลือกนายกไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นสมาชิกเดียวกันกับตัวนายกก็ได้
ครับ
รวมถึงสมาชิกก็ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นกลุ่มเดียวกันก็ได้
ครับก็จะประชาชน1คนเนี่ยครับได้รับบัตรเลือกตั้ง2ใบ นะครับใบแรกก็เป็นเลือกตั้งนายกเทศมนตรี ใบที่2ก็คือสมาชิกสภาเทศบาล นะครับ สมาชิกสภาเทศบาลเนี่ยประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็ต้องจำหมายเลขเข้าไปกาในคูหาเลือกตั้งด้วยนะครับ เวลาเขาสมัครเนี่ยเขาจะสมัครเป็นทีมก็คือให้เบอร์เรียงกันนะครับเท่าที่ทราบนะครับเพื่อให้ประชาชนจำง่ายก็บางคนไม่สมัครวันแรกด้วยซ้ำไปมาสมัครวันท้ายเพื่อให้เบอร์สมาชิกตรง ให้เบอร์สมาชิกเนี่ยเรียงกัน เพื่อความให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนี่จำแต่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็ไม่อาจจะไม่เลือก6คนก็ได้อาจจะเลือกแค่3ทีมนี้อีกนั้นไปเลือก3ทีมอื่นก็ได้อันนี้แล้วแต่นะครับที่ประชาชนก็เห็นว่าคนที่เขาจะเลือกเนี่ยเป็นคนที่มาดูแลเขานะครับว่าจะเลือกใครมาดูแลเขาในชุมชน ในเทศบาลนั้นๆครับ
นั่นหมาย ทีนี้เนี่ยมีบางแห่งอย่างที่สมุทรปราการนะคะ มีทีมเดียวลงเลยแบบนี้ทำยังไงคะ
ครับก็ใช้กฎหมายเดียวกันนะครับทีมเดียวก็คือสมัครผู้สมัครคนเดียว
ค่ะ
อย่างนั้นนะครับก็ต้อง คะแนนต้องไม่น้อยกว่า 10% ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง นะครับแล้วก็ต้องชนะโหวตโนด้วย นะครับผมสองอย่างสองเงื่อนไขเหมือนอบจ.ครับ